พาน้องดามาหาหมออีกแล้วปะลุงเอ้ย สังเกตตาน้องดา
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ตาน้องดาก็กลับคืนมาเป็นอีกปะลุงเอ้ย หลังจากพามาคลินิกมื้อนั้นเนาะพ่อน้องเดือน เมือกะแห้ง เริ่มขอบดำเข้าปะลุงเอ้ย บัดมื้อนี้เพิ่นจักเป็นจั่งใด ผื่นขึ้นมาแดงอีก แถวข้อแขนกะแดง แถวตีนกะเริ่มเปียกขึ้นมาอีกแล้วปะลุงเอ้ย พานางมาหาหมออีก ถ้าหมอเพิ่นว่าให้นอนกะสินอนปะลุงเอ้ย แข่งฝนมา เสื้อผ้ากะเตรียมมาเรียบร้อยเนาะพ่อน้องเดือน
ไป
<coughs> บรรยากาศอยู่โฮงหมอ ฝนตกปะลุงเอ้ย หยิบหยับหยิบหยับอยู่ แม่น้องเดือนก็เจ็บตีนเหยียบตะปูมื้อวานนี่ปะลุงเอ้ย ตะปูก็ยาวเติบ คน
โฮงหมออยู่เมือง
โฮงหมอเมืองสองคอนปะลุงเอ้ย โฮงหมอที่เฮาไปนอนน่ะ โฮงหมอเมืองไชภูทองเนาะ
มันไกล
มันไกลปะลุงเอ้ย อันนี้มาโฮงหมอเมืองสองคอน ป้า เพิ่นขยายออก
จ้า ขี้ดื้อ
ล่าสุดได้นอนโรงพยาบาลอีกแล้วปะลุงเอ้ย
ขี้ดื้อ
น้องดานอนโรงพยาบาลอีกแล้ว
มาหาหมอเพิ่น เพิ่นไปกวดเบิ่ง เพิ่นว่าให้นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตีนเปื่อยแฮงว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าให้นอนโฮงหมอเพิ่นว่า
ตีนนางเปื่อยปะลุงเอ้ย
ตกกะโตเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนั้นน่ะมันกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันเริ่มเป็นใหม่อีกพี่น้องเอ้ย มันบ่แห้งว่าซั่นซะ มันบ่แห้งแล้วบัดนี้ เฮาก็เอากลับมา ก็เอามาเมืองสองคอน มันจั่งใกล้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ใกล้ พ่อน้องเดือนก็สิเมือให้แม่น้องเดือนนอนกับน้องด้า
แล้วก็มันสะดวกแน่ สะดวกหม่องหยังมันอยู่ใกล้เนาะ ถ้าตอนเช้าพ่อน้องเดือนบ่ท่วงบ่ทันก็โทรให้น้าบ่าวน้าสาวพ่อน้องเดือนทางบ้านมาส่งข้าวส่งน้ำก็ได้เนาะ
แม่น เพราะมันใกล้บ้าน
แม่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าแม่น้องเดือนนอนกับน้องด้าก็สิบ่เป็นห่วงปานใด เพราะว่ามันก็หลายคนนอนเนาะ ในโฮงหมอนี่คนเต็มตลอด บ่คืออยู่เมืองไชภูทองน่ะก็คือบ่ค่อยมีคนปะลุงเอ้ย แต่ว่าหมอเพิ่นก็ดูแลดีเนาะ มันก็อันนี้ อยู่พู้นมันก็สะดวกสบายแนวหนึ่ง มาพี้ก็สะดวกสบายแนวหนึ่งเนาะ มันก็ต่างกัน เพราะอยู่นี่คนหลายปะลุงเอ้ย เกือบเต็มเกือบคู่เตียงเนาะ ตอนนี้พ่อน้องเดือนยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงปะลุงเอ้ย ขึ้นตอนเพลกะพาแม่น้องเดือนกับน้องด้ามาหาหมอ แม่น้องเดือนกะมื้อสิกลับจั่งสิให้เพิ่นฉีดยาให้
เจ้าคือบ่เข้าสโลมเลยล่ะ
ไผสิเฝ้าลูก
ข่อยนี่แหละ
บ่ ນ້ອງດາກະຫຼິ້ນປ້າລຸງເອີຍ ແລ້ວກະຊື້ອັນອີ່ຫຍັງກະຮ້ອງລົດໄຕ່ລາງບໍ ຫຼືອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ຂອງເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນຜູ້ຖົງໜຶ່ງ ຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນສອງຊຸດປ້າລຸງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນ ພໍເພິ່ນບໍ່ງໍແງປານໃດ.
ມື້ວານນີ້ກໍພາມາສີດຢາ.
ບໍ່ແມ່ນມື້ວານ ມື້ກ່ອນ.
ມື້ກ່ອນ ວານ
ມື້ພາໄປຄລີນິກ ມື້ວານນີ້ພາແມ່ນ້ອງເດືອນໄປ. ໂອ້ຍ ປ້າລຸງເອີຍ
ມີແຕ່ແນວໃດເຮືອນ
ຊີວິດ.
ຊ່ວງນີ້ມີແຕ່ແນວໃນເຮືອນເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນເປັນເລື່ອງ
ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ ເຮັດໃຫ້ອັນມັນໄປບໍ່ລູກ? ອ້າຍ ພໍ່ເຮັດໃຫ້ດູ. ເອົ້າ ດຳນາກໍບໍ່ທັນແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ຫາກະເຄິ່ງ.
ປ່ອຍໄປເອງ.
ມີແຕ່ແນວ. ເອົ້າ ກູໃຫ້ກາຕູນປິ່ນໜ້າໄປທາງຫຼັງອັນນະ.
ມັນແນມຫຼັງເດ້.
ຄືແນມໄປທາງຫຼັງລູກ. ນ້ອງດາ ສະບາຍດີປ້າລຸງດູລູກ. ກໍຄືອັນຢູ່ ເຖິງຊິຢູ່ນາ ແມ່ນ້ອງເດືອນກໍເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ປ້າລຸງເອີຍ. ໜຶ່ງມາກໍເປັນເມື່ອຍ ຈັກເປັນຫຍັງ ເປັນແບບບໍ່ເຄີຍເປັນເນາະພໍ່ນ້ອງເດືອນ.
ສອງມາຂີ້ຄ້ານ
ສອງມາກໍຢຽບຕະປູປ້າລຸງເອີຍ ຢຽບຕະປູຍາວພີ້ແຫຼະ ແມ່ນ້ອງເດືອນຢຽບນະ. ເຈັບປ້າລຸງເອີຍ.
ໄປຢຽບເອົາບໍ່?
ໂອ້ຍ ຄັນເຫັນໄປຊິໄປຢຽບເນາະ ແນວມັນເຈັບ.
ບໍ່ເຫັນເຈົ້າຄືຢຽບຖືກ ບໍ່ເຫັນໄປຢຽບມັນຖືກເນາະຫຼານເນາະ.
ຢູ່ກັນມາ 5 ປີກັບປ້າລຸງເອີຍ ແມ່ນ້ອງເດືອນບໍ່ເຄີຍເປັນອັນນີ້ຈັກເທື່ອເນາະພໍ່ນ້ອງເດືອນ. ມາປີນີ້ແຫຼະ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍຊ່ອຍຜົວຕະຫຼອດ ມາປີນີ້ເພາະວ່າເປັນເມື່ອຍ.
ຈະຖ່າຍມາຫາຂ້ອຍຫຼາຍນະ.
ເປັນຫຍັງ? ອ້າວ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງປ້າລຸງ. ສະພາບແມ່ນ້ອງເດືອນກໍຄືຄົນໂຊນີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ນ້ອງດາກໍຫຼິ້ນກັບພໍ່. ຕອນຫຼິ້ນບໍ່ເປັນຕາຊິໄຫ້ເປັນປ້າລຸງເອີຍ ບັດຕອນໄຫ້ກໍເປັນຕາຊິເຊົາບໍ່ເປັນ. ໂອ້ຍ
ເອົ້າ ລູກຫຼໍ່ ເອົ້າ ລູກຫຼໍ່ ເອົ້າ ນີ້
ຂອງໃຜລູກ? ຂອງນ້ອງດາ.
ໃຜນັ່ງຢູ່ນີ້? ໃຜນັ່ງ?
ປ້າລຸງ
ນ້ອງດາໄດ້ໂທລະສັບ
ນ້ອງດາໄດ້ນອນໂຮງບານແລ້ວປ້າລຸງ. ນ້ອງດາໄດ້ໂທລະສັບອີກແລ້ວ ນ້ອງດາ. ຮັລໂຫຼດູລູກ.
ຮັລໂຫຼ ເອີ ຫວານດູ.
ນ້ອງດາໄດ້ໂທລະສັບອີກ ກິນນົມ. ຮັລໂຫຼ ປ້າລຸງເອີຍ.
อยากเบิ่ง บ่อยากเบิ่ง โอ้ย เมื่อยเด้ป้าลุงเอ้ย ดำนาก็บ่แล้ว นายังบ่แล้วอยู่ป้าลุงเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด น้องด้ากะ มารอบนี้ป้าลุงเอ้ย กะสิให้น้องด้าเซาคักๆ จั่งสิเมือ ถ้าว่าพ่อน้องเดือนบ่ไหวกะสิเซาป้าลุงเอ้ย อีพ่อไปซื้อนมให้อีลอย ถ้าพ่อน้องเดือนบ่ไหวกะสิหยุดป้าลุงเอ้ย สิดำเอาส่ำดำแล้ว แล้วกะสิปาป้าลุงเอ้ย ปีนี้ปีหน้าจั่งเฮ็ดใหม่ ปีนี้เอาส่ำนี้ก็พอ เพราะว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ดป้าลุงเอ้ย บ่ไหว แม่น้องเดือนก็บ่ไหวป้าลุงเอ้ย เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจเนาะ สะสมหลายสิ่งหลายอย่างป้าลุงเอ้ย มีแต่เรื่องมีแต่แนว ลูกก็บ่สำบาย สำคัญแฮงก็คือลูกนี่แหละป้าลุงเอ้ย ลูกบ่สำบายแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใด สภาพแม่น้องเดือนหัวหยึงหัวหยอง เจ้าของก็ทรุดลงนำ เมื่อย กินข้าวก็บ่แซ่บ นอนก็บ่หลับ นอนก็บ่เต็มอิ่ม พักผ่อนบ่เพียงพอป้าลุงเอ้ย ร่างกายก็บ่ไหว คิดนำลูกนี่ก็พอแฮง ถ้าน้องด้าไห้เนี่ยตาก็แดงขึ้นป้าลุงเอ้ย น้องด้า ดูตาน้องด้านะ ใช้น้ำส้มได้สะ
น้ำส้มบ่ได้ น้ำส้มบ่มี มีแต่โออิชิ โออิชิเต็มอยู่
เห็นอยู่
เจ้าเห็นบ่ ลืม แล้วสิกินตัวใด กินนี่บ่ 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 กินตัวใด
กิน
ฮะ ตัวใดเกาะ ตัวนี้ เออ น้ำเปล่า ตัวนี้
กินน้ำ
เออ ตัวนี้บ่ เอา เออ เอาซะ เออ
ให้แม่เฮ็ดให้บ่
มาใกล้
ให้แม่เฮ็ดให้บ่
บ่แกะก็อย่า เออ บ่ เพิ่นอยากเฉาก๊วยพี่น้องเอ้ย แล้วได้กินหยังก็ลูก สังเกตตาพี่น้องเอ้ย ตามื้อก่อนน่ะโปกว่านี้เนาะ อันนี้มันกำลังเริ่ม เฮาก็เลยพาลูกมาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้ามันกลับเป็นหลายเทื่อแล้วย้านมันยากพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> น้องด้ากับป้าลุงงอแงขนาด เอาใจยากยากป้าลุงเอ้ย สภาพเขาเป็นอะไร
หือ
รับบ่ได้ โซมแฮง กินลูก กินบ่น้ำส้ม กินบ่นม ພໍ່ຂໍກິນນະບໍ່ໄດ້ ຢາກກິນແຕ່ແມ່ ໂອ້ຍ ຊິຕາຍແລ້ວ.
ຄັ້ງທີ 3 ຄັ້ງທີ 4 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານີ້.
ຮອບແລກກະໄປໂຮງໝໍໃນບ້ານເນາະ. ຮອບສອງ ແລ້ວກໍໄປຄລີນິກແດ່ ແລ້ວກໍໄປໂຮງໝໍເມືອງ ມາກໍໄປຄລີນິກອີກ ປ້າລຸງ ແລ້ວກໍສອງຄລີນິກ ມາໂຮງໝໍເມືອງນີ້ອີກ ໝໍໄຊພູທອງກັບໝໍສອງຄອນ ປ້າລຸງ. ຟັງເບິ່ງ ມາຮອບນີ້ນະ ເຊົາຄັກໆ ຈຶ່ງຊິເມືອ ປ້າລຸງເອີຍ. ຖ້າບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນເລື່ອງໄຮ່ເລື່ອງນາກໍປະເນາະ ປ້ານ້ອງເດືອນ ປີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ. ໂອ້ຍ ແສບທ້ອງອີ່ຫຼອຍນີ້. ເອົາໄປເອົາມາໂລດປ້າລຸງເອີຍ ເສຍເງິນລົງໄຮ່ລົງນາກໍຈົນບໍ່ຍັງເນາະ ປ້ານ້ອງເດືອນ.
ແມ່ນ.
ເບິດນຳເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ຊິເຮັດແນວໃດ ຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ປ້າລຸງເອີຍ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ໂອ້ຍ ງໍແງແທ້ ມາແມ່ເກົ້າ ມາ ມາເຖາະ.
ພັນປີວ່າຊັ້ນ.
ທ້ອງບໍ່ແມ່ນປີ ອັນນີ້ທ້ອງ ທ້ອງນ້ອງດາ.
ຫາກະເຊົາໄຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍເພິ່ນມາສີດຢາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖາມພໍ່ດູ ຊິເມືອບໍ່ ຊິ ພໍ່ຊິເມືອຫຼືຊິນອນນຳດາ? ຖາມພໍ່ດູ. ດື້ ດື້ ງໍແງ.
ນອນແນ່ ນອນແນ່ ດ່ານອນແນ່ ໂອ້ຍ.
ດ່ານອນແນ່
ຄັນບໍ່ເຈັບບໍ່ອັນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບໍ່ໄດ້ດື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງດາ ບໍ່ແມ່ນຊິໄຫ້ຊິຮ້ອງຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາກໍໄດ້ ມີແຕ່ຫຍອກກັນກັບເອື້ອຍ ຍາດຂອງຫຼິ້ນກັນ ບໍ່ແມ່ນຊິໄຫ້ຊິຮ້ອງຊິແອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດເຜີເປັນແລ້ວບາດນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາໃຈກໍຍາກພີ່ນ້ອງ ແອບກໍແອບ ເຮັດແນວໃດກໍຜິດເບິດ. ແມ່ນ.
ເປັນເລາະນີ້ນະ ນິໄສປ່ຽນຫຼາຍ ປ້າລຸງເອີຍ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເອົາໃຈເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາໃຈນາງ ຍົວະນາງ ນາງກໍເລີຍ
ປ່ຽນນິໄສພີ່ນ້ອງເອີຍ ແອບແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍຕ້ອງແນວໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ບາງເທື່ອເຮັດຫຍັງກໍຜິດໄປເບິດ.
ແມ່ນ້ອງເດືອນຈົນບໍ່ໄຫວ ເມີນຕາຂຶ້ນມາແລ້ວນັ້ນ ເວົ້າຫຍັງກໍຜິດໃຈເພິ່ນໄປໂລດ ປ້າລຸງເອີຍ ຍົວະແນວໃດກໍຜິດ. ໃຄແນ່ຕອນນອນຫຼັບ
ກັບຕອນມີແນວກິນ.
ແມ່ຈົນບໍ່ໄຫວ ແມ່ຈົນໂຊມ.
ຄັນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງກໍອີຫິອີຫິຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍອກກໍຈັກຊິຫຍອກແນວໃດ ເມື່ອຍຫຍອກກໍໄຫ້ ເມື່ອຍຫຼິ້ນແລ້ວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อปะลุง ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี สบายดีปะลุงดู สบายดีปะลุง ฮัลโหลปะลุง ปะลุงเอ้ย โอ้ย